ขนมจีบซาลาเปาบ่คะ จีบซาลาเปาบ่จ๊ะ
3 โลนะ 2 โล
ปูนาน่ารักขนาดเลยพี่น้องดูไหม พวงละ 20 บาท
โอ้ พี่แมวก็ได้เหรอ
ครับผม
ปลาแกะปลา 80 บาท
อะไรเนี่ย 200 จ้า
โอ้ ป๋า
ขายน้ำ ขายน้ำ ถอย ถอย ถอย
โอ้ แล้วว่าคุณเนี่ย
ครับ เร็วเร็ว
จักบาทมันเหนียว
50 จ้า ก็เลยเหนียว
ธรรมดาเขาจะตามมา
นั่น
เดียว
สองพวง 50 ได้บ่ โอ้โหเนาะ ปูนา ครบเนาะ ได้เด้อ อันพวงละ 20 บาท สิเอาเมือแกง พวงละ 20 ค่ะ นี่จ้ะ คือกันเลย
พวงเท่าใด
พวงละ 20 ฮะ พวงละ 20 ยาย ได้เลยพี่น้อง เอาสามพวง
สามพวงค่ะ
ซ้อนถุงให้เลย
ได้ละ
จักบาท
เอาเมือแกงใส่ผักอีส้มดำ
เอาเลย
น้ำพวงละ 20 บาท
ปูนี่แซ่บเลย
แม่ค้าไปไหน
แม่ค้าไปแลกเงิน
ครับ ไปแลกเงินอยู่
คอยเงินทอนกันอยู่นะ
เอาของค่อยสองพวง
สามพวง 50
2 โลละ 50 บาทเด้อ 2 โลละ 50
อ้างสั่งเยอะตัวละหน่อย
เป็น 30 ขายเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าครึ่งหนึ่งก็ 60 อันโลหนึ่งก็ 120 ครึ่งหนึ่ง 60 แม่นบ่ 100 เอาสัก 180 มีได้บ่ ครับ ต่อเพิ่นหลายสองเด้อ เฮง 80
บ่แม่น
มาอีก
แม่ 250 เอานั่นแหละเจ้า
โล 50 เลย
พริกอันนี้ คือพริกเขียวหันคักเด้ เออ พริกเขียว
ไอ้บุญ
20 บาทจ้า
เดียวเห็นน้อยมากอะแม่ เราเมื่อเอาอันนั้น
ผักหวาน 50 บาทจ้า ทุกอย่าง 50 บาทเลยจ้า พริกละ 20 บาท สามจาน 50 จ้า แม่นจ้า จ้า แซ่บอ้อม ถ้าปะไว้ให้มัน
ตัดโอ้ย แนมเห็นลำหน่อย
ปลาดุกนะจ้า ปลาดุกเด้อ ปลาดุกจ้าแม่ค่ะ
หมดเครื่องมื้อนี้ค่ะ
บ่ได้เครื่องหลาย
บ่ได้แต่ยอดผักเนาะ
ผักมัดละ 5 บาท
มัดละ 5 บาท แกงใส่หน่อไม้
ต่อสามมัด 10 เด้
ถูกแล้วยังมาต่ออีกเนาะ
5 บาทต่อเด้ เขาก็ขาย
<laughs>
โอ้ บุญกฐินมื้ออื่น บ้านเฮานี่บ่
มื้อนี้สิไปห่อข้าวต้มขนม
แล้วมื้ออื่นเฮาเฮ็ดโรงทานอยู่บ่
เฮ็ดจ้า ไปเด้อ โรงทานก็ขายค่ะ
มากมายนะจ๊ะ ไม่เป็นไร สุขดีมีแฮง
จ้ะ
ซื้อไปแห้งกลับไปไหม
เออ อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงขาย ตัวนี้คือเป็นวงๆ นะ
เออ ใช่ ใช่
ที่ขายฟักทอง
ไป
ด้าน
ไปซื้อ
เดินไปตรงนี้ ไปดูหน่อไม้ อะโวคาโดหน่วยใหญ่เนาะ
แบบกลมๆ เนาะ
โล 40 เพชรจะเด็ด
อย่างเขาเอาไปทำอะไร
ยาสมุนไพรเอาไปรักษาโรคภัยต่างๆ มาดูเลยครับ มีกันมากมายหลายชนิดครับ รักษาโรคกันได้หลายอย่าง หรือจะเป็นทางด้านสมุนไพรรักษาตกขาวเราก็มีนะครับพี่น้อง สำหรับคุณผู้หญิงตกขาวนะครับ คนเราเป็นกันได้หลายชนิดครับ ไม่ ครับพี่น้อง ปวดเอว
โอ้ย เหมือนกัน รู้ครั้งแรกว่ามันเป็นตาแซ่บแล้วว่ะ โอ้ย มันลอยกันคือเว้ย
จ้า มาค่ะ ส้มปลาน้อยเด้อจ้าเด้อ
ปูทรงเครื่องจ้า
ปูทรงเครื่องก็มีค่ะ ตัวละ 20 บาทจ้า ส้มปลาน้อยมั่มเนื้อจ้า ข้าวปุ้นก็ 10 บาทจ้า
ปูทรงเครื่องจ้า อันนี้เป็นแจ่วหนังเค็มค่ะ อันนี้เป็นส้มปลาน้อยค่ะ
ปูทรงเครื่องและมีปู มีหมู
มีร่างกายมีแค่ปัว
ครบทุกอย่างจ้า
เออ หน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นเริ่มออกแล้วนะ
นั่นนี่ลุกขึ้น หัวเข่านี่ ลั่นดังขอบแคบขอบแคบ หาขวดมาให้ไปฝากเพิ่นผู้อยู่บ้านเด้อ เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นเจ็บเพิ่นปวด เพิ่นมาบ่ได้ มีขวดก็มาให้เอา ตักเอาลงเอา เอาลงให้เสียที่
อันส้มละหมอ
อ๋อ
แม่นๆ อันนี้
สามกำ กำละ 10 บาท สามกำ 20
สามกำ 20 บาทค่ะ
เพิ่นลดให้สามกำ 20
สามกำ 20 แล้วก็ลดสามกำ
สามกำ 20 เหลือสามกำ 20
แม่น 20 จังคำนี้
เอาสามกำจ้า
จ้า
ซื้อผักกาดก่อน ผักกาด ผักกาดมัดละ 10 บาท เพิ่นขาย เพิ่นลดให้ เพิ่นอยากเมือว่าซั่น
เมื่อวานถุงใหญ่กับยายก็มาให้ตัวนี้
แม่ค้าปลูกเองขายเอง
จ้า บ้านกลางค่ะ ไม่แพง ขายแล้วมาแล้ว โอ้ย เจ้า เอาแป้งมือเด้อไป
<laughs>
ไม่ได้บอก
ครับ ซื้อผมยังนี่
ถุง
แซ่บเด้อ
ถุงเล็กไป
เอาซ้ำนี่แหละเนาะ อย่าเอาหลายถุง ขอบคุณค่ะ ยายก็บอกเอามา
ได้แล้ว ได้ผักกาดมัดละ 10 บาท
สามกำ 20 ค่ะ
สามกำ 20
สามกำ 20
สามกำ 20 บ่จักสิเอาบ่
สามกำ 20
จะได้ยกมาให้ดูหน่อยไหม ผักกาดค่ะ เอาใกล้ๆ หน้าหน่อย เออ
สามกำ 20
หลายเนาะ
สามกำ 20 ค่ะ เอา 10
เดี๋ยวเราบ่ได้ค่อยฉีดยาจะเทื่อ
หวานกรอบเด้อคุณ
แม่นบ่
คนสวนมันมีเวลาอยู่ เห็ดเป็นแล้วคือเป็นหลัก ทำเห็ดเป็นหลักเลย จะปลูกไว้เพื่อกินเพื่ออะไร
มาแต่บ้านได้เห็ด
มงเว มงเว มงวัง มงเว มงวัง มงเว มงวังกับเยอะเนาะ เห็ดสดๆ จ้า ขีดละ 10 บาท ครึ่งกิโล 50 โลละ 100 จ้า เลือกได้จ้า
มาซื้ออันสะเดาซอยคุณยายพี่น้อง
เย็นลมเลยนะ
ของเต็มไม้เต็มมือ ได้แล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิม มาตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดต้องมาซื้อส้มปลา
จ้ะ
แม่หยังเกาะ ลืมแล้ว
แม่พิษ แม่พิษ
แม่พิษสมัยเลยเนาะ
ครับ
ห่อละ 10 บาทพี่น้อง เราเห็ดแซ่บๆ เอง อันนี้พอดีกินเลยเนาะ
ครับ พอดีกิน
พอดีปิ้ง พอดีปิ้ง มื้ออื่น
ครับ มื้ออื่นถ้ากินจะกินดิบ
พี่น้อง มื้ออื่น กินดิบก็ได้ กินสุกก็แซ่บ อันนี้ส้มซี้นบ่
จ้า ส้มซี้นจ้ะ
เอาอยู่บ่ซี้น
ซี้น เอาเอา
ซี้นครับ ครับ
เอา
เอาซี้น 50 50 บาท
ซี้น โอ้
เป็นแล้วบ่ซี้น
เป็นนะครับ
โอ้ แถม โอ้ แถมกระเทียมพร้อมเลย
ทานได้เลย
ปลาแล้วบ่แถมพริก บ่แถมพริกกระเทียมเนาะ
แถมคือกันครับ
ก็หยอก ก็หยอกกัน
บ่เป็นหยังค่ะ
ก็เว้าหยอกซื่อๆ เด้อครับ
หยอกซื่อๆ นะครับ
โอ้ บ่เป็นหยังครับ เว้าหยอกซื่อๆ อ๋อ
เราหาเงินจ่ายให้เราก่อน
เออ
ยืนเบิ่ง มีเงินจ่ายอยู่บ่เนาะ ของพะรุงพะรัง ก็พากันมาย่างเล่นละลาว่าซั่น
โอ้
มาแล้ว
หนัก
เต็มหิ้วนะครับ
มีหิ้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องหิ้ว ต้องหิ้วกลับอีก 25 กิโลพุ่นเด้อ
ส้มปลาโดของแม่พิสมัย ห่อละ 10 บาท หกห่อ 50 บาท
แล้วก็ส้มเนื้อ
ส้มเนื้อ ขอนำเสนอส้มปลา ส้มปลาโดนี่แซ่บ กินกับตำบักถั่ว โอ้ย เลียหดปมือ ไป